จะสอนแก้เกมการ์ด Windows 7 Windows 8 แล้วก็ร้านเกมนะครับ วิธีนี้จะสามารถใช้ได้กับ ทุกระบบเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับดาวน์โหลดก่อนครับ ดาวน์โหลดไฟล์มาก่อน เมื่อดาวน์โหลดแล้วคลิกเปิดไฟล์เลยนะครับดับเบิลคลิกที่ host เนี่ยครับ ที่เราโหลดมาคลิกเลยครับ พอคลิกมาเราก็จะเห็นหน้าอย่างนี้นะครับเราก็กดเข้าไปครับขั้นตอนแรกก็กดนี่เลยครับ App Server ครับ กด next เลยครับ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ กด next กด next ไปเรื่อยเลยครับ พอถึงให้เรากรอกใส่แค่นี้ก็พอครับ แล้ว copy ครับ paste ครับ copy paste ไปให้หมดเลย ใส่มั่วๆไปครับแต่เป็นแบบนี้ดีกว่า เมื่อเสร็จสิ้นกด finish ครับ ขั้นตอนที่2นะครับติดตั้งเกมการ์ดนะครับดับเบิลคลิกครับ แล้วกด extract เลยครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่3นะครับลบไฟล์ host เก่าแล้วก็ลากอันใหม่ไปครับ ไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ โฟลเดอร์นี้ครับนี่ครับ Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่ Windows แล้วก็ System 32 ครับ แล้วก็ Driver แล้วก็ etc ครับ มีไฟล์ host เก่านะใช่ไหมครับเราลบไปเลยครับ ลบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ลาก host นี้เข้ามาครับ มาใส่แทน นะครับเราก็ปิดอันนี้ไปเลย เราก็มาดับเบิลคลิกดูครับเปิดด้วย Notepad ครับดูว่าไฟล์ host เราเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะครับเรามาลองตรวจสอบดูครับว่า host ผ่านไหม Copy ครับ ปิด ปิดนะครับ ก็มาใส่ที่ URL นี้ครับ แล้วก็ paste กด Enter ดูครับ ถ้าขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับก็สามารถเข้าเกมได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ